นี่ก็สไปบาเทอร์นะครับ กับทาจิคาเซนะ อันนี้ ride จั่วธรรมดานะ นี่มี skill มี skill อะไรนะ ต้องอยู่ใน rear ใช่ไหมเป็นนี้
อยู่ในเรีย
วันเดอร์บอยอ่าของ clan สไปบาเทอร์จะเป็นฟอสนะครับ ทาจิคาเซจะเป็นแอ็กเซลครับ นี่ ride ทับจั่วครับ
ตัวหนึ่งครับจาก skill ตา
skill เกรดศูนย์
โอเคครับ เมื่อลงสนลงเมื่อลงสนามจากมือนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองคุณมาคว่ำในสภาพเกตมาคว่ำเป็นเกตสรรพวุธ
เออเป็นเกรดสัมภาวุธนะครับ เกรดสัมภาวุธเหมือนเป็น soul ให้ rear guard นะ แต่ถ้าเกิดแตกก็ก็ตกต่อเป็นเหมือนกันนะเข้าใจง่ายๆเหมือนเป็น soul ให้ rear guard เออเออ
แปดพัน
ปล่อยครับ draw trigger
ได้ draw trigger ครับ เป็นหมื่นแปดครับ
อะโจมตี
แปดพันครับ
ให้ป้องกัน
คิดมีเดียว
hit มี skill ของอดเข้าด้วยครับ
ไม่ป้องกัน เข้า
ไม่ hit
พี่คอ trigger
เมื่อ hit
retire rear guard หนึ่งใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น skill มาถูก retire soul blast หนึ่งเปิดเกจสรรพวุธ
อืม ขอได้เลยนะครับตีอีกครับตีไม่เข้านี่เขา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 พลังเยอะเขาได้สอง
ไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้า
trigger
ใช่ไหมฮะอ่าไม่ไม่ไม่นำเกจสรรพวุธไอเนี้ยกลับขึ้นมือ
อะกลับขึ้นมือนะอะ
ไม่ได้ตี
อันนี้ ปึ้ง
กลายเป็นว่า ผมเปิดได้ตัวดีเกินไป
ถ้าถูก retire จ่าย soul blast หนึ่งถ้าทำนำเกรดสามพาวุธจาก unit นี้กลับขึ้นมือนะ
เพราะว่าเกจสรรพวุธมันจะตกดอกพร้อมกัน
อืม
อ่า
โอเค
counter blast ถอด soul เปิด top ตามเกรดของ vanguard
อืม
call หนึ่งใบ call maximum เมื่อลงสนามบวกหมื่น
นี่ บวกหมื่นครับ
ที่เหลือใต้กอง
เฮ้ยสนุกว่ะสนุกสนุกอะโอโบนี้สนุกว่ะแถมเล่นได้ตั้งแต่ไม่มี dam ด้วยนะท่านั้นเพราะมันเป็นการกิน rear guard
กินกันเพื่อนเนอะ maximum บวกหมื่นครับ
ฮิตมีกิวครับ
อ่าฮิตทำอะไรได้
ฮิต
skill ตัวหลัง
ฮิตตัวหลังบอกว่าเอาตัวเองเข้า soul จั่วสองแล้วก็เอามือหนึ่งใบใต้กอง
เปลี่ยนมือ อ่า อันนี้เอามาอ่านนั้นเอามาอ่าน
โอเค เท่าไหร่เท่าไหร่
สองหมื่นสามสามหมื่นหนึ่งครับ
ชื่อ
โอ้สองหมื่นหนึ่ง
อ่าฮิตเปลี่ยนมือนะครับผู้บัญชาการแกลลี่บรานอน
โอเคปล่อย อะ front
โอเค
ได้ front ครับ บวกเป็นเข้า
เข้า soul
soul
จั่วสอง
จั่วสองแล้วหนึ่งใบในมือใต้กองนะ
ผมเริ่มรู้แล้วว่าทำไมทาจิโดนแบนแค่จับแค่นี้ก็เริ่มรู้
อ่า
หนึ่งหมื่นครับ
ได้เดียว
อันนี้หมื่นแปด
ไม่ป้องกันนะ
ได้เดียว
ไม่เข้า
โอเค ride
นี่ครับ อันนี้มีออกฟอยล์มาด้วยเนาะใช่ไหม
อ่า
เมกาเร็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม คือมาทำอ่า my turn รอบหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ
อืม
ลงครับ skill เมื่อลงช่อง rear จากมือได้รับเกจสรรพวุธหนึ่งใบ
อ่า ลงช่องเรียนจากมือได้ไก่สัมภวุธหนึ่งใบ แล้วก็ skill ล่างว่าอะไรนะ
อ่าเมื่อ unit โจมตี vanguard คุณสามารถอ่าเคลื่อนย้ายเกจสรรพวุธใบนี้ กี่ใบก็ได้อยู่กับ rear guard ของคุณหนึ่งใบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านให้ชัดๆนะ คุณสามารถเคลื่อนย้ายเกจสรรพวุธกี่ใบก็ได้ที่อยู่กับ rear guard ของคุณหนึ่งใบ ไปที่ rear guard อีกใบหนึ่งของคุณ ก็คือสมมติว่าอีกตัวหนึ่งมีใช่ไหมก็ลอยย้ายไปที่
โอเค
ย้ายเกต
ย้ายจาก rear ไป rear
ย้ายจาก rear ไป rear
อ่า rear rear
ย้ายเกต
เพราะมันจะมี combo ของมันอยู่
อ่า บางตัวมันได้เกรดเยอะๆ แล้วมันจะดีนะ แต่ต้องเมื่อตีเนอะ
ใช่
ตัวข้างหลังทำอะไรได้นะตัวข้างหลัง
บอกว่าเมื่อดูนี้ถูก retire จากช่อง rear guard counter blast หนึ่งจั่วเอาเอากลับขึ้นมือครับเป็นเป็นตัวกินฟรีแต่ต้องเสียแค่ blast
อ๋อ จั่วเอาจั่วหรือเอากลับขึ้นมือนะ
เอากลับขึ้นมือ
เอากลับขึ้นมือนะ อ่า ถูกกินแล้วจะได้กลับขึ้นมือ เขาจะบัฟหนึ่งนะครับ
โอเคครับ van โจมตี
แวนตี
เท่าไหร่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคือคิดก่อนนะ
อ๋อ
อันนี้บอกว่าเมื่อตีกินเพื่อนเนอะได้จั่วเนอะ
โอเค งั้นก็ได้เวลาเอา maximum ก่อน
อ่านี้ย้ายย้ายไหมย้ายเป้าหมายไหม
ยังยังไม่ย้ายครับยังไม่ย้ายผมตี
ย้ายย้ายเกรดไหม
rear guard ยังไม่
ตี rear guard
อ่าหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดครับตีตีใส่แม็กซิมัม
ขอห้าพัน rear maximum
ขอห้าพัน
ตีใส่ rear guard ไปตรงข้ามครับ
ให้หนึ่งหมื่น
ให้มึงหมื่นเลย
โอเคจากนั้นไม่เรียมตี retire rear guard ของคุณหนึ่งใบจุดได้หนึ่งใบถ้าอยู่ในนี้มันอยู่บนช่อง rear guard counter blast หนึ่งอ๋ออยู่เกิดมาอยู่ช่อง rear เนาะ
อืม แต่ก็อย่างนี้ก็ยังได้จั่วอยู่ดี
ใช่ด้วยความที่ว่าเราน้อย เราจะตีใส่ maximum
เอ๊ะเอา
เท่าไหร่ครับ
ตีไม่เข้าวะ
เหมือนเดิม แต่เรา ride เดียวเข้า
อ๋อ เอาได้เดียวเข้าแล้วใช้ skill retire ไหม
มันก็มิดครับ
skill ครับ retire ตัวหนึ่ง
retire ได้จั่วหนึ่งอย่างนี้ retire กลับขึ้นมือนะ
มิดครับ
มิดใช่ไหม
โอเค
โอเค ไม่เข้าแล้วผ่าน Excel มันจะมีปัญหาเรื่องพลังที่น้อย
อะอ๋ออันนี้ตีก็ไม่เข้าเหมือนกันแล้วเนอะ
ฟอร์สแม็กซิมัมครับ เข้าโซเสิร์ชแม็กซิมัม
อ๋อ เพราะว่า vanguard ฝ่ายตรงข้ามพลังหมื่นหนึ่งใช่ไหม
เมื่อลง
อ่า
คือทุก
สนามบวกหนึ่ง
เอ็กเซลพลังเก้าพันนะ
clan ยกเว้น Excel จะอยู่พลังพื้นฐานเหมือน V เหมือนเหมือน V หมด
อ่าเหมือน
เอ้ยเหมือน G หมดเลย
G หมดนะ
ยกเว้นแค่เกรดสามแค่หมื่นที่หมื่นสอง
เรียกว่า เรียกว่าฟอร์สมีมี priority มากกว่าคนอื่นมากกว่าเนอะฟอร์สได้พลังเพิ่มขึ้น
อ่า ใช่
แต่ clan อื่นก็มีแค่เกรดสามที่ได้เยอะขึ้น
ยกเว้นแค่ยกเว้นแค่ Excel clan เดียวที่พลังน้อยมาก
protect ก็เท่ากันนะ
Protect ใช่ แต่ Protect
เมื่อลง
เอ
มัน
สนามเคา
อ
บวกด้วยตัวเองเยอะหมด
น์เตอร์บาร์ ถอดโซหนึ่งใบ
อืม
จากนั้นเปิดท็อปตามเกรดของแวนการ์ด
โอเค ได้เปิดสามใบนะครับ
ลงมาหนึ่งใบ ลงสนาม เมื่อลงสนามบวกหมื่นครับ
อืม
ที่เหลือไป
ลงสนามบวกหมื่นนะ ใครจะปิดบาร์กี้นะครับ
เมื่อลงสนาม เก็บเกรด
เมื่อสนาม
เก็บดอกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดหนึ่ง
เก็บ drop อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งแล้วได้ไงแล้วต่อนะ
บวกห้า บวกห้าพัน
บวกห้าพันนะครับ
battle ครับสามหมื่นสามสี่หมื่นสามเอ้ย อันนี้เกรดสอง
บูทไม่ได้
เออ ไม่เป็นไรเก็บไว้เดี๋ยวเขาดี maximum แน่นอน
สามหมื่นสาม
รอพลังครับ
หนึ่งหมื่นสามโจมตี อันนี้ทำอะไรได้
ถ้ามีเกรดสรรพวุธสองใบ เอาเกรดสรรพวุธขึ้นมือ ไม่เกินสองใบ <laughs>
ต้องจ่ายอะไรด้วยไหม
บัสหนึ่ง
โจมตีใส่ไปนี้ครับ
เอาจ่ายหนึ่ง counter blast นะเออ
โจมตีสำเร็จมี skill
ตีสำเร็จนี้ไซฟีดบอกว่าตีฮิตนะ ไม่จำเป็นต้อง hit van หรือ hit rear นะฝ่ายตรงข้ามให้ PG เลยครับ
คิว trigger ได้
heal trigger heal สำเร็จนะครับ
พลังให้สไปค์
ให้ข้างๆนี้นะ อีกข้างหนึ่งไม่มีอะไร
โจมตีครับสองหมื่นสามสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม
ฮิว trigger
จบ turn
ฮิวกลับครับ
จบ turn
ก็ turn จั่ว
นี่ target สามของทาจิคาเซะบ้างครับ
ไล
กิก้าเล็กนะ
Excel
Excel ครับ มีช่องพิเศษขึ้นมา
จากนั้น
ต้องวางช่องไหนก่อนนะ วางช่องซ้ายก่อนเนาะ
ซ้ายก่อน อะลงได้รับเกรดสมมุติหนึ่งใบ
อ่าซ้ายก่อนนะ โอเค ได้รับเกียรติสัมภาวุธหนึ่งใบครับ
ไรประโยชน์ไว้แค่นี้แหละนี่
อันนี้ถูก retire ลงทับนี่นับเป็นการ retire ด้วยนะครับ จะสามารถใช้ skill ได้เหมือนกัน
อ๋อไม่ใช้ skill ครับเราไว้ทำ combo อื่น
เอาไว้ทำ combo อื่นนะ โอเค
เกรดสมมุติยังยังดูมีอะไรให้ทำมากกว่านี้
เราสามารถดูเกรดสัมภาวุธได้หรือเปล่าครับ
ถ้าผม
ดูได้ไหม
ถ้าผมจำไม่ผิดดูไม่ได้นะ
ดูไม่ได้นะ
พี่บ้องพี่บ้องดูเกรดสรรพาวุธไม่ได้ใช่ไหมเพราะเกรด
เออเออเออแอดมินก็ไม่แม่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้มา ใครรู้ก็เม้นไว้บอกนะครับ เกรดสัมภาวุธ น่าจะเป็นเจ้าของการ์ดดูได้เนอะอ่า อ่าก็ให้เจ้าของการ์ดอ่าดูไปก่อนเนอะถ้าผิดยังไงเม้นตอบใต้ใต้คลิปนี้ได้นะ
อ่าน description ได้ โอเค
มีย้ายเกรดสัมภาวุธได้นะครับใบนี้
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะอ่า อ่าตีครับ
เท่าไหร่วะ
หมื่นเจ็ด vanguard
หมื่นเจ็ด vanguard ขอแค่ห้าพันเท่านั้น
เอามาตีย้ายเกรดสมมุติ
intercept
เอาย้ายเสร็จพาวุธไปตรงนั้นเลย
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าครับ
ป้องกันครับสองหมื่นสาม
โจมตี skill ทำงาน retire rear guard หนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าอยู่ช่อง rear counter blast หนึ่งจากนั้นเทคที่สองจะเกิดว่า
ได้เกรดสัมภาวุธ
ได้เกรดสรรพาวุธหนึ่งใบนี้แล้วก็บวกห้าพันตามเกรดสรรพาวุธของ unit นี้จนจบ turn อ่ามีหนึ่งใบ
ได้ ได้หมื่นสี่ครับ มีเกรดสัมภาวุธหนึ่งใบ
เป็น หมื่นสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้หนึ่งหมื่นห้า
อะ van ตี
โอกาสแค่ห้าพันก็พอนะ โอเคเขาไป กัน
skill van เมื่อตีบอกว่านำการ์ดใบบนสุดของกองเราไปคว่ำที่ rear guard หนึ่งใบ
โอเค เรียเรียกการ์ดทุกใบเลยไหม
rear guard หนึ่งใบครับ เอ่อนำ
เมื่อตีนำการ์ดไปสุดเอาการ์ด
วางที่ rear guard ของคุณแต่ละใบ โอ้ ได้ทุกใบเลย
อ่า
Jesus
วางได้หมดทุกใบเลยนะได้ได้ทุกใบในสนามเลย
ตอนนั้นด้วย
โอ้
อ่าแล้วก็จะได้บวกห้าพันตามจำนวน rear guard ของคุณจนจบการต่อสู้นะครับ
ห้าพันตามจำนวน rear guard มีอยู่สามตัว
และทิ้งห้า gauge จะได้
เออ skill X บวกห้าพันแล้วก็ถ้ามี damage ยิงหนึ่งแรง
ยิง life เนอะ อ่าได้ยิง
เป็นแอคใช่ไหม
life ด้วย
การ์ดไหม
อ๋อต้องเป็น act นะ ยังใช้
ปล่อยปล่อย
turn นี้ไม่ได้นะ
ฟอนต์
front เออแต่ไม่มี stand ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
จบเถอะนะ
ใช่
แฟนแอนดอ
ไม่ได้อ่าน skill ละเอียด
อ่า
ไลท์
ต่อไปครับ ride ต่อครับ
อันนี้ดู skill
เอา force อีกครับ
ฟอร์แล้วก็ skill ของแม็กซิมัมครับ
maximum ครับเข้า soul ครับ
เข้า soul search แม็กซิมัม
แล้วก็
skill ของบาร์กี้ครับ
อืม
เข้า soul search บาร์กี้
แล้วแล้วก็เอาฟอยล์ขึ้น แล้วก็เอาฟอยล์ขึ้น
skill ของวันเดอร์บอยเข้า
อ่า
soul search วันเดอร์บอยครับ
อืม
ไว้เปลี่ยน wave
อันนี้เมื่อลงมาบวกหมื่นเมื่อลงมาบวกหมื่นนะครับ
มาบวกหมื่นครับ บวกหมื่นครับวันเดอร์บอยลงมาได้บวกเลยเองไหมครับ
ได้บวกห้าพันครับแล้วก็เอา drop หนึ่งใบที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งกลับใต้กองครับ
ได้บวกห้าพัน อ่าอ่ากลับใต้กองนะ
ไม่สนใจเอาฟอยล์ขึ้นมาไล่เลย
โอเค
โอเค Battle ครับ สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามครับ ปล่อย damage ให้อย่างรวดเร็วครับ
หนึ่งหมื่นสามโจมตีใส่ ใบนี้ครับโจมตีสำเร็จมี
คิดดีๆ
skill
ตีใส่แว่นเหรอ
โจมตีใส่ใบนี้
ตีให้
อ่ะ
โอเค
มีให้ perfect guard เลยครับหมื่นสาม
ตาจีกันทุกอย่างยกเว้น rear ครับ เพราะว่าอีกฝ่ายเขาจะซัด rear อย่างเดียวเลย
สองหมื่น
นี้หมื่นเก้า
สองหมื่นแปดสามหมื่นสามครับโจมตีใส่ vanguard
อ๋อสองหมื่น สามหมื่นสามตี vanguard ครับ
ฟอน
จบ turn
front
ไรอีกรอบครับ
ride อีกรอบครับ ปุ้ง front ด้านขวาครับ นี่ front นะ อันนี้มี front นี่ front
Excel
เออมี Accel เออฮึบมี Gift Force อยู่ if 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 Accel อยู่นะ ช้างครับ ใบใหม่มาแล้วครับ ช้าง
แล้วก็ไดโนเสาร์ที่รักของเราแล้ว
อืมมี skill active ครับ
กิลแวนครับ กินเกสรรพวุธห้าใบ
กินเกียรติสัมพุทห้าใบ
สี่
แล้ว
ห้าจากนั้น unit นี้อ่า rear guard ของคุณแถวหน้าสามใบ
ครับ
จะบวกห้าพัน
สามใบบวกห้าพัน
สองสามตัวนี้บวกห้าพัน
สามตัวนี้บวกห้าพันครับ แล้วถ้าเกิด
มี dam สี่น้อยกว่ายิงหนึ่ง
ฝ่ายตรงข้าม
dam
ฝ่ายตรงข้ามมีแค่สอง dam ครับ ยิงไปทันทีครับหนึ่ง
ยิงหนึ่ง damage
damage
Trigger มีผลไหมครับ
มีมีผลมีผล
trigger มีผล
ที่เจอมีผลปุ้ง
คีย์ครับ พลังให้ vanguard ครับ
ได้คี เพิ่มพลังขึ้นทันทีครับ
จะไหวไหมของเรา
เป็น
โอเค
อืม
แล้วมอสตีก่อน
เท่าไหร่ครับ
นี่บวกห้าพันนะ จาก skill
อ่า ก็ สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสามบอกห้าพัน
นี่สองหมื่นสาม
ป้องกันครับ
แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้กินเกสรรพวุธหนึ่งใบ ถ้าไม่กิน retire unit
อืมอา retire ไม่ไม่กินก็ retire ตัวเองเลยเนาะ
อ่า van ตี skill van
แจกเกตครับ
แค่นี้เห็นละตอนตอนนั้น
อุบัติเหตุนิดหน่อยนะ
แล้วก็บวกห้าพันตาม rear
บวกห้าพันตาม rear มี
รอบนี้บวกสี่บวกสองหมื่น
บวกสองหมื่นครับ
แล้วก็บวกอีกห้าพันจาก skill ตัวเองบวกสองหมื่นห้ากลายเป็น
สองหมื่นห้า
สามหมื่นเจ็ด
ไม่ป้องกันครับ
สามหมื่นเจ็ด แต่ฮิตไม่มีอะไรเนอะอืม
front ครับแถวหน้าบวกหมื่น
ครับ draw trigger ครับ
ได้ draw trigger ครับบวกเป็น
ยืนสามหมื่นสาม
ยืนสามหมื่นสามนะครับ
จะพอหรือ อ่ะ ตีย้าย ตีใส่ maximum
เท่าไหร่
หมื่นเก้า
หมื่นเก้า maximum หมื่นสามครับไอ้หมื่นเก้าแล้วก็บวก บวกได้กี้ได้ front ด้วยไหม
อ่า อ่า ได้ front ด้วยก็สองสามหมื่นเก้าสามหมื่นเก้าบวกอีกห้าพันมันบวกห้ามันบวกห้าพันอ่ามัน
สามหมื่นเก้า บวกห้าพัน
บวกห้าพันก็
สองหมื่นเก้าบวกห้าพันเป็นสี่สาม
สามหมื่น
สามหมื่นสี่
ใช่
สามหมื่นสี่ตีใส่เป็นก็ตีใส่
สามหมื่นสาม
mega maximum ครับ rear guard
สี่หมื่นสาม สี่หมื่นแปดครับ
อืมกัน rear guard เลยครับ
อะตี skill ทำงาน รับ gauge แล้วก็อ้อจั่วก่อนใบนี้จั่วก่อน
รีก retire ใคร
retire นี่
retire นี่ครับ
จากนั้นรับหนึ่ง gauge จากนั้นบวกสองพันตามเกรดสองสี่
รับหนึ่ง gauge ไอ้บวกห้าพัน
บวกสองหมื่นบวกห้าพันตามเกรดก็
บวกสองหมื่น
อ่าบวกสามหมื่น front ด้วยก็สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าแล้วก็บวกอีกห้าพันสี่หมื่น
van
โจมตีใส่
สี่
สี่
vanguard
หมื่นสี่สี่หมื่นสี่ van
สี่หมื่นสามอ๋อสี่หมื่นสี่ใช่ไหมแล้วก็
สี่หมื่นสี่
intercept
โอเค
ตี skill ทำงานบอกว่าเมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard soul blast หนึ่ง
เมื่อตี vanguard soul blast หนึ่ง
retire rear guard หนึ่งใบอ่า retire นี้ เลย
retire rear guard เลยกันไป
อันนี้ blast หนึ่งเอากลับขึ้นมือแล้วก็ gauge ก็ทิ้งเลย
อืม
บอกว่าเมื่อ unit นี้เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ retire
retire ครับ อ้าวอุตส่าห์ป้องกันมา
บวกหมื่น บวกหมื่นจากนั้นตามเกรดสรรพวุธ rear guard ของที่ถูก retire ไปอ๋อบวกอีกหมื่นก็คือบวกหมื่นหนึ่ง
โอเค
ก็บวกสามหมื่นก็
front ด้วย
บวก front ด้วย
คีย์เดียวใช่ไหมครับ
ขี้เดียว
ทีเดียว
ปล่อยครับ
ผ่านครับ
ปุ้ง
draw
ต้องเลี้ยงแล้วล่ะ
อืม
ได้เวลาเลี้ยงแล้วล่ะ
ไลท์
อย่าทำไดโนเสาร์หนู
ไลท์ครับ
พวกหนูเป็นแค่สัตว์คนช่วยที
ฟอร์
ตอนนี้ทาจิ
นี่เข้าสู่ main phase
ตอนตอนนี้ทาจิยังไม่มีแบบว่าเปิดเกจสรรพวุธลงมาคอ
สกิลครับ เข้าตัว
อืม
ถ้ามาถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ เกจสรรพอ่าทาจิจะโดนแบนแล้วหนึ่ง จะอยู่ใน ban list แล้วหนึ่ง
นี่ยัง call ไม่ได้เนอะ อันนี้ก็ก็ถือว่าแรงมากเลยนะ มีพลังเป็น deck Accel ที่มีพลังมีการจั่วเนอะ
ไม่มีแล้วเข้าโซเฉยๆมันเดบอยหมดแล้ว
เอ่อคอนดูไปหมดแล้ว เข้าตัวเฉยๆนะ ใบนี้ทำอะไรได้นะครับ
สกิลทำงานครับ
อืม
ถอด soul เจ็ดใบ
ถอด soul เจ็ดใบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่านสกิล
ดูการ์ดห้าใบบนสุดของกอง คอไม่เกินห้าใบลงช่อง rear guard ที่เหลือนำไปไว้ใต้กอง unit แถวหน้าบอกคุณบวกสามพัน
อืม อ่าใบนี้ ถอด soul เจ็ดนะ ถอด soul เจ็ดดูห้าใบแล้ว call ได้ไม่เกินนั้น แถวหน้าไม่เกินสามใบได้บวกใบละห้าพันนะครับ
เหตุผลที่สไปไม่อยู่กับไม่ไม่สมควรอยู่กับ Accel เพราะนี่เนี่ย
อ่าเพราะมัน call ได้นะ
มันจะเยอะเกินไป
ปุ้ง จะไม่ call ไม่ถ้าไม่ call ถ้าไม่ call ยังไง ถ้าไม่ call ก็
ไว้ใต้กล่อง
ไว้ใต้กองการ์ดคุณนะ อ่า
ไว้ใต้กล่อง
อ่า call แค่สองใบครับ
ห้าพันบวกห้าพัน
เอาบวกห้าพันได้สามแถวเลยนะ ได้สามตัวเลยนะ แถวหน้า
แถวหน้าแถวหน้า
แถวหน้า
อันนี้จะไว้แถวหน้าได้ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ครับ ไม่ไว้นะ
อืมแต่นั้นเข้าไว้แถวหน้าเราย้ายมาด้านหลังก็ได้บวกอีก
เออเออได้
โอเค
อ่าแถวหน้า
บวกห้าพันบวกห้าพัน
ห้าพันสามตัวครับ
แล้วก็เมื่อลงมาครับ
เมื่อลงมา
เอามือหนึ่งใบ เข้าโซ ดูใบสุดตามจำนวนเกรดของ vanguard call ไม่เกินหนึ่งใบลงมาบวกห้าพัน
อันนี้ใช้ skill ของเกรดหนึ่งก่อนเนอะอ่า
ใช่สกิลกันหนึ่ง
call ลงมาตัวนั้นบวกห้าพันนะ
ครับ
โอเค
แล้วก็เมื่อลงสนามบวกอีกหมื่นครับ
โอเค โอเคอาทิตย์ละตัว
ใต้กรอบ
บักกี้อยู่ลงสนามบวกหมื่น
เมื่อลงสนาม counter blast ถอด soul
ถอด soul
เปิดไม่จำไม่ตะเอ่อไม่เกินเกรดของ
ไม่เกิน
vanguard เปิดสาม คอแม็กซิมัมครับ บวกหมื่น
อืมบวกหมื่นอะนี่สลับเนอะบาร์กี้ได้บวกหนึ่งหมื่นจากตัวเองนะครับ ตัว boost ตัวหลังได้บวกห้าพันจาก skill vanguard เนอะมี force สอง force นะครับ ฝั่งบาร์กี้นะครับ
แบทครับหนึ่งหมื่นสามเออกลายเป็นหนึ่งหมื่นแปดโจมตีใส่แวนการ์ด
หมื่นแปด vanguard ครับ
ชี้ไป
draw trigger พลังให้ maximum ครับ
draw trigger ครับ ให้ maximum ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โอ้โหย
maximum อ่านับพลังไว้หมื่นหมื่นนะ
สามหมื่นสามสี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามครับ
แวนใช่ไหม
ใช่
อ่า
โอเค
อันนี้เป็นห้าหมื่นสาม
อันนี้เท่าไหร่ค่านี้เท่าไหร่
ข้างนี้ เออสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแปดห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามครับ อันนี้ อันนี้คำนวณของ maximum ก่อนนะ
maximum สี่หมื่นสาม
นี้ สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
maximum สี่หมื่น
นี้เป็น
สี่หมื่นสองโอเค
โอเคสี่หมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสาม
อีกห้าพัน
นี้ เอ่อ นี้ห้าหมื่นสอง
ให้เลย
โอเค ให้ front อีกใบหนึ่ง
จบเทิร์น
มีหลังชนฝาทั้งคู่ครับ มีห้า damage ด้วยกันทั้งคู่ครับ
เอ็กเซลมันแพ้ฟอนต์มีกี่ดำ
ห้า damage ครับ
มีห้า
ไม่มีการยิง damage เกิดขึ้นแล้วนะวันนี้ ถือว่าเราจะกิน
อะตี
ตีครับ
มันจะกองหมดเพราะอย่างนี้แหละ
เอากล้องหมดนะ
สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อีกใบหนึ่งด้วยห้าไหม
โจมตีเท่าไหร่
แปะอีกใบหนึ่งด้วยห้ามีห้าตัวเออห้านี่กองเหลืออยู่สามใบครับ
โจมตีเท่าไหร่
มีเรียบอกสองหมื่นห้าแล้วก็บอกอีกห้าพันบอกสามหมื่นสามหมื่นสองพีจีมา
เอ้ย บวกสามหมื่นอันนี้บวกสามหมื่นใช่ไหมเป็นสี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสอง
สามพีจีครับ
เอา PG ให้เลยนะ draw trigger
ดอริเกอร์
เสียแล้ว อ่า อันนี้บวก
ตัวได้ต่อ เออทาจิหมดกองแพ้ไปนะครับเออ
พีจีหนึ่งใบแล้วก็ฮิ
แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่มี ถ้าถ้ากองไม่เอานะ
อ่าอ่าอันนี้ อันนี้นะ อันนี้นี้นี้
เป็นตัวทำให้กองเอาแบบง่ายดายที่สุดแล้ว
นี้เกตสัมภาวุธนะ การ์ดไม่เกินหนึ่งใบ เราเราสามารถไม่เลือกเลือกเลือกไม่เอาก็ได้นะ
เลือกเลือกได้ เลือกไม่เอาไปไม่เกิน
ไม่เกินหนึ่งใบจากบนสุด เออ
ไม่คิดว่าจะเป็น
เราเลือกไม่เอาก็ได้
ไม่คิดว่าจะเป็นดรอด้วย
เออ เลือกไม่เอาก็ได้ นะ
อ่าถ้าไม่ถ้าถ้าจำได้ว่าไม่
โอเค